สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ หลังจากที่เราดูสูตรเลือกคู่คี่เลขบนไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เอาสูตรเลือกคู่คี่ หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับ มาฝากกัน จริงๆสูตรเลือกคู่คี่ของงวดที่แล้วก็หลุดนะครับ ทั้งเลขบนเลขทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ ช่วงนี้สูตรเลือกคู่คี่ก็ ยังไม่มาตามที่เราคิดเราหวังสักเท่าไหร่นะครับ งวดนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลัก10หลักหน่วยล่าง งวดนี้ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ มีอยู่หลัก10มีอยู่3สูตรหลักหน่วยมีอยู่3สูตร ก็ทิศทางไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็ลองดูนะครับว่างวดนี้มันจะเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก10ก่อนนะครับ หลัก10ล่างนะครับ สถิติของสูตรนี้งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก 89 นะครับ งวดแรก5บวก0บวก1เป็น6นะครับ ได้เลข6 เลข6เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก 89 หลัก10ล่างนะครับ คือเลข8นะครับ เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้20นะครับ เอาตัวท้ายก็คือเลข0นะครับ เลข0เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก 21 หลัก10คือเลข2นะครับ เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้4นะครับ เลข4เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก 46นะครับ หลัก10คือเลขคู่ บวกกันแล้วได้16นะครับ เลข6เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก 28 หลัก10คือเลข2นะครับ เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้3นะครับ เลข3เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออก 94 หลัก10ล่างนะครับ คือเลข9เป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้5เลข5เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ 37 หลัก10ล่างคือเลข3นะครับ เป็นเลขคี่ 6บวก9นะครับเป็น15ได้เลข5นะครับเลข5เป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก59นะครับหลัก10ล่างคือเลข5เป็นเลขคี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้7บวก8เป็น15 15บวก1เป็น16นะครับได้เลข6เลข6เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก0 0หลัก10ล่างคือเลข0นะครับเป็นเลขคู่นะครับ อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติที่ผ่านมาเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดติด งวดแรกนะครับที่ลงนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ4บวก5เป็น9 9บวก6เป็น15นะครับได้เลข5 1 อย6 7นะครับ เลข5เป็นเลขคี่นะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า หลัก10ล่างนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี่ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่2เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก31นะครับ สูตรนี้มีผิด1งวดนะครับ งวดแรกนะครับ5บวก1เป็น6 6บวก9เป็น15ได้เลข5นะครับเลข5เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก31นะครับหลักหน่วยคือเลข1เป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้11นะครับ11ก็เลข1นะครับเลข1เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก89หลักหน่วยคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่4บวก8เป็น12 12บวก3เป็น15ได้เลข5เลข5เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก21นะครับหลักหน่วยล่างคือเลข1นะครับเป็นเลขคี่3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9ได้เลข9นะครับ ผลรางวัลที่ออก46นะครับงวดนี้ผิดนะครับ งวดที่ผิดนะครับก็คืองวดนี้ งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8นะครับบวก0ก็เป็น8ได้เลข8ผลรางวัลที่ออก28นะครับเลข8เป็นเลขคู่นะครับ 0บวก3บวก3ได้6นะครับเลข6เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก94นะครับหลักหน่วยล่างนะครับคือเลข4เลข4เป็นเลขคู่นะครับ บวกกันแล้วได้9นะครับ ผลรางวัลที่ออก37นะครับหลักหน่วยล่างนะครับคือเลข7เลข7เป็นเลขคี่นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น11นะครับได้เลข1เลข1เป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก59หลักหน่วยนะครับคือเลข9เป็นเลขคี่7บวก0บวก5เป็น12นะครับได้เลข2เลข2เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก00นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับเลข0นะครับเป็นเลขคู่นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสถิติของสูตรมีผิด1งวดนะครับเข้ามา3งวดแล้วก็มาหลุดนะครับหลังจากที่หลุดก็เข้ามา2 3 4 5 5งวดนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้4บวก6เป็น10 10บวก4เป็น14ได้เลข4นะครับ เลข4เป็นเลขคู่นะครับ1 อย6 7หลักหน่วยล่างนะครับ จะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับย้ำกันอยู่เสมอนะครับ เอาตามที่ชอบนะครับเพราะว่าสูตรคำนวณมันก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับ มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบนะครับของ เลขหน้าครั้งที่1นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ